วันนี้แม่จะมา unbox เครื่องปั๊มนมที่เพิ่งได้มาจากแบรนด์
ใหม่
Grace Kids รุ่นนี้เป็นรุ่น Queen เป็นเครื่องปั๊มนมที่ฟังก์ชันทันสมัยใช้งานง่ายพกพาสะดวกนะคะเขาก็จะมีตัวเครื่องปั๊มทัดรัดน้ำหนักเบากรวย
ค่ะ ในกล่อง ขนาดกระ และชุด
2 ชุดนะคะ ขนาดใหญ่จุนมได้เยอะ
วัสดุ
PP ปลอดสาร BPA มีสารที่เป็นอันตรายต่อลูกเสียงปั๊มเบาเพียง
ไม่ น้อย
60 เดซิเบลกังวลเมื่อปั๊มตอนลูกตัวเครื่องใช้งานง่ายด้วยหน้าจอ
ไม่ต้อง หลับ
LED ระบบสัมผัสให้เลือกด้วยกัน
มี
3 โหมด โหมดกระตุ้น โหมดปั๊ม และโหมดรีดน้ำนมค้างสามารถปรับความแรงได้ถึง
เศร้า
9 ระดับเครื่องปั๊มไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ในตัวสามารถใช้งานได้ขนาดชาร์จแบตเตอรี่ระบบตัดอัตโนมัติหลังปั๊มครบ
เป็น และสับ มี
30 นาที และมีระบบป้องกันน้ำนมไหลย้อนด้วยเครื่องปั๊มที่ปั๊มนุ่มดูดลึกและเกลี้ยงเต้ามากนะคะไมค์ก็จะนำน้ำนมส่วนหนึ่งมาทำสต็อกถุงเก็บน้ำนมเนี่ยไมค์ก็ใช้ของ
ที เป็นด้วย ปั๊มเสร็จ ค่ะ
Grace Kids นะนี้หนา
รุ่น
2 ชั้นลดกลิ่นเหม็นหืนเหนียวแตกยากล็อกแน่น
หือ
2 ระดับไม่รั่วซึมไม่มีสาร
ไม่
BPA เป็นแบบ food grade ให้ต่อลูกน้อยความจุขนาด
ปลอด ค่ะ
5 ออนซ์นะคะ 1 กล่องมี 24 ชิ้นบอกไปเลยค่ะว่าก่อนปั๊มนมไมค์จะใช้เมจิกบัม
ลืมบอก ของแบรนด์บูสต้า
ทาบริเวณหัวนมเพื่อป้องกันหัวนมแตกค่ะ
ใดๆ
คือเครื่องปั๊มนมรุ่นเนี้ยใช้ดีแล้วราคาน่ารักพิกัดเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ
มาก